VOF Voice of Finance Department.
เธอจะทำอะไรก็ดู cutie เจอที่ไรก็ใจละลายออกมาพูกี้ Oh yeah, oh, I just wanna see your eyes, your eyes, yeah. ถ้าเธอไม่เคยจะรักก็ลอง risk ดิมีคนรอมีคนจองไม่ต้องกลัว bitch. What you say, what you say? ไม่ต้องกลัวจะหกล้ม We could be together. So far, so gone. Could we better run this town? ฉันพาเธอไป 360 You've got me buzzing crazy. Jumping ด้วยกันไปทุกที่ We could be everything together. Feels like I'm tripping over. Locking in your heart locker. ทุกนาทีฉันกุมมือเธอ We could be everything together. We could be everything together.
ไม่อยากให้เธอจัดฉันด้วยสายตา We could do so much better.
Hey, you tripping me up. Ain't no yapping it, I'm no capping. รักที่แท้จริง set you free. ไม่ต้องกลัว on my on me. Wanna give you love out loud. No one's stopping it, no one's stopping. So far, so gone. Could we better run this town? ฉันพาเธอไป 360 You've got me buzzing crazy. Jumping ด้วยกันไปทุกที่ We could be everything together. Feels like I'm tripping over. Locking in your heart locker. ทุกนาทีฉันกุมมือเธอ We could be everything together.
Whisper with your lips and your kiss gonna take me high. Tangle in the dark, but your light's gonna make me fly.
Sweet and sour dreams I've been craving for your lullaby. Falls down to the rise on my heartbeat, you my light. ฉันพาเธอไป 360 You've got me buzzing crazy. Jumping ด้วยกันไปทุกที่ We could be everything together. Feels like I'm tripping over. Locking in your heart locker. ทุกนาทีฉันกุมมือเธอ We could be everything
You can be everything you need. I can be anything you want. Ain't no way to turning back, and now we gonna feel the sack. Set me free, eyes on me, live your life wide and free.
We could be everything together. จำเป็นด้วยกันไปทุกที่ We could be everything together.
ความฝันของพวกเรา XEBIS คือการได้เป็นศิลปิน แต่ความฝันของน้องๆเนี่ยคือการได้ใช้ชีวิตอย่างมั่นใจครับ
มาร่วมสนับสนุนพวกเราไปกับโครงการ Stars of Sharing Hurt Locker to Heart Locker เพื่อรักษาผู้ป่วยที่มีความผิดปกติบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะชนิดรุนแรง
มาช่วยเติมเต็มความฝันนั้นไปด้วยกันนะครับ
มาช่วยเติมเต็มความฝันนั้นไปด้วยกันนะคะ
Live your life wide and free.
We could be everything together.
เอาละครับสวัสดีกันละพลทุกท่านนะครับพบกันวันนี้กับเช้านี้มีเรื่องครับพบกันวันนี้อังคารที่ 22 กรกฎาคม 2568 ครับเมื่อสักครู่ที่จบไปนะครับก็เป็น VTR สั้นๆนะครับเกี่ยวกับโครงการหนึ่งที่ผมไปหาเจอมานะครับและก็เชื่อว่าเป็นโครงการที่ดีเลยทีเดียวนะครับกับโครงการ Star of Sharing Hurt Locker to Heart Locker นะครับก็เป็นโครงการที่ผมอยากจะนำมาแชร์ให้ทุกท่านได้ทราบกันนะครับแล้วก็ร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการร่วมบริจาคเงินให้กับทางโครงการนี้ซึ่งโครงการนี้นะครับก็เป็นโครงการหนึ่งของสภากาชาดไทยด้วยนะครับก็เห็นว่าเป็นโครงการที่ดีก็เลยจะนำมาฝากกับพี่ๆทุกท่านกันในช่วงเช้าวันนี้นะครับซึ่งโครงการนี้ครับโครงการ Star of Sharing Hurt Locker to Heart Locker นี้ครับเป็นความร่วมมือระหว่างสภากาชาดไทยโดย iRedcross นะครับ iRedcross นี่ก็คือเป็นแพลตฟอร์มเว็บไซต์ของสภากาชาดไทยสำหรับร่วมบริจาคเงินเข้ากับโครงการต่างๆนะครับและก็ร่วมมือกับค่าย XEBIS Entertainment ครับเป็นค่ายเพลงน้องใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนี้เองครับเป็นโครงการเพื่อระดมทุนช่วยเหลือผู้มีความผิดปกติบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะชนิดรุนแรงนะครับให้สามารถเข้ารับการผ่าตัดรักษาจากแพทย์เฉพาะทางแบบสหสาขาวิชาชีพนะครับโดยนะครับ โดยโครงการนี้เป็นโครงการแห่งความหวังเป็นการแบ่งปันความหวังและโอกาสให้กับน้องๆที่มีความผิดปกติบนใบหน้าและก็ต้องการที่จะเข้ารับการผ่าตัดนะครับคราวนี้เรามาทำความรู้จักกันก่อนนะครับว่า โครงการนี้มีที่มาอย่างไรนะครับแล้วก็ไปจับมือกับสภากาชาดไทยได้อย่างไรนะครับซึ่ง โครงการนี้นะครับก็นะครับโดยคนที่รับผิดชอบหลักก็คือศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์ของสภากาชาดไทยนะครับซึ่งถ้าหากให้ย้อนไปนะครับในปี 2529 ก็ได้มีคณะของทีมแพทย์กลุ่มหนึ่งนะครับจับมือกันตั้งขึ้นมาเป็นคณะทำงานคณะหนึ่งครับชื่อว่าคณะทำงานแก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับทำงานโดยไม่รับค่าตอบแทนใดๆเป็นพิเศษนะครับโดยเริ่มดำเนินงานด้านการแก้ไขความผิดปกติบนใบหน้าและศีรษะนะครับต่อมาครับเมื่อดำเนินการไปได้สักพักหนึ่งครับต่อมาเมื่อปี 2544 ครับศูนย์แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยได้ก่อตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการครับเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งยังทรงพระอิสริยยศสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับในวโรกาสเจริญพระชนมายุ 48 พรรษาในปีนั้นนะครับและต่อมาครับในปี 2551 ครับพระองค์ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดศูนย์อย่างเป็นทางการและทรงพระราชทานชื่อใหม่นะครับว่าศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยในปี 2552 จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความผิดปกติบนใบหน้าเนี่ยที่น้องๆเขาเป็นกันเนี่ยมันมีสาเหตุมาจากอะไรกันบ้างเผื่อว่าจะได้เป็นความรู้ให้กับทุกท่านนะครับความผิดปกติบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะเนี่ยเวลาที่น้องๆเขาเกิดมาเวลาน้องๆเขาเกิดมาตั้งแต่เด็กเนี่ยบางคนอาจจะเกิดความผิดปกติตั้งแต่เกิดมาเลยนะครับหลักๆมีสาเหตุความผิดปกติ 3 อย่างด้วยกันครับก็คือความผิดปกติบนใบหน้าที่มีสาเหตุจากปัจจัยทางพันธุกรรมอย่างเช่นกลุ่มอาการที่รอยประสานกะโหลกศีรษะเชื่อมติดกันผิดปกติอย่างเช่นกลุ่มอาการครูซองและกลุ่มอาการเอเปิดและโรคที่เกิดจากความผิดปกติของโครโมโซมนะครับกลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มความผิดปกติบนใบหน้าที่มีสาเหตุจากปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมเป็นหลักโดยอาจเป็นปัจจัยทางชีวภาพเช่นโรคติดเชื้อไวรัสหัดเยอรมันปัจจัยทางเคมีครับอย่างเช่นคุณแม่ทานยาหรือทานเหล้าเข้าไปนะครับระหว่างตั้งครรภ์อะไรประมาณนี้ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งที่เกิดความผิดปกติได้และปัจจัยทางกายภาพอย่างเช่นการโดนรังสีของแม่นะครับ และอย่างที่3ครับก็คือความผิดปกติบนใบหน้าที่มีสาเหตุจากปัจจัยทางพันธุกรรมและปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมร่วมกันครับอย่างเช่นโรคกะโหลกศีรษะและใบหน้าเล็กไม่สมมาตรความผิดปกติที่เกิดจากความผิดปกติของหลอดประสาทโรคงวงช้างโรคปากแหว่งเพดานโหว่เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นสาเหตุหลักๆที่ทำให้เกิดมาที่ทำให้เกิดความผิดปกติบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะซึ่ง น้องๆเหล่านี้เป็นน้องๆที่ น่าสงสารเหมือนกันนะครับคือแบบบางคนแบบบางทีอาจจะแบบเป็นความผิดปกติของโครโมโซมความผิดปกติของปัจจัยภายนอกหรือแม้แต่ตัวของคุณแม่เองที่คลอดออกมานะครับก็เป็นความผิดปกติที่เชื่อว่าผมก็เชื่อว่าไม่อยากให้เกิดหรอกครับแต่ว่าในเมื่อน้องๆเหล่านี้เกิดออกมาแล้วนะครับแล้วก็มีโอกาสมีทางศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์เนี่ยมีคุณหมอที่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่ขาดเลยก็คือในเรื่องของงบประมาณในส่วนของการ การผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์นี้นะครับมุ่งรักษาผู้ป่วยที่มีความผิดปกติทั้งด้านร่างกายจิตใจและสังคมด้วยมาตรฐานสูงสุดทัดเทียมกับประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับโดยมีบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญสูงทั้งที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์และโรงพยาบาลในภูมิภาคใกล้กับบ้านของผู้ป่วยที่สำคัญเองครับผู้ป่วยและครอบครัวไม่ต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายและไม่ถูกจำกัดด้วยระบบสุขภาพใดๆทั้งสิ้นนะครับซึ่งโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ดีอีกหนึ่งอย่างเลยครับก็เป็นโครงการที่ศิลปินในค่ายและก็มาจับมือกับสภากาชาดไทยก็เห็นว่าเป็นโครงการที่ดีก็เลยนำมาแชร์กันนะครับทั้งนี้เองครับผมเองก็ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมโครงการสนับสนุนการรักษาผู้ป่วยที่มีความผิดปกติบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะชนิดรุนแรงศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยทุกท่านสามารถร่วมทำบุญกันได้ครับโดยการบริจาคผ่านแพลตฟอร์มบนเว็บไซต์ iredcross.org ของสภากาชาดไทยนะครับโดยสามารถบริจาคได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งและจำนวนเงินบริจาคนะครับโดยการบริจาคนี้จะเป็นการบริจาคผ่าน QR e-donation นะครับหรือแบบ 2C2P ก็ได้เช่นกันโดยการบริจาคนี้สามารถใช้ลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่าเลยทีเดียวนะครับสามารถร่วมบริจาคได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไม่มีกำหนดระยะเวลานะครับเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนทุกท่านกันเลยนะครับสุดท้ายแล้วครับเพราะคนเรานั้นไม่มีใครสมบูรณ์แบบ 100% มาตั้งแต่เกิดนะครับในวันนี้ก็เลยมาบอกกล่าวเชิญชวนพี่ๆในกรมการเงินฐานบกทุกท่านครับมีส่วนร่วมกับโครงการนี้ร่วมบริจาคกันคนละนิดคนละหน่อยครับและสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นได้ในสังคมและก็จะเป็นการให้โอกาสกับน้องๆนะครับที่มีความผิดปกติบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะให้ได้กลับมาใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไปอย่างมีความสุขนั่นเองครับสำหรับช่วงนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อินซีบิสค่ะ แต่หลายคนคิดว่าอินโชคดีที่มีโอกาสได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก แต่ว่าจริงๆ แล้วทุกโอกาสนะคะ มันก็มาพร้อมกับความยากเสมอ สำหรับน้องๆที่ศูนย์ โอกาสเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันทำให้พวกเขาได้มีความหวังที่อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ สำหรับอินนะคะ อินเข้าใจแล้วก็รู้สึกถึงความสำคัญของโอกาสมากๆ และอินก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะสร้างโอกาสให้กับน้องๆเขาได้รับการรักษา ได้มีรอยยิ้ม แล้วก็มีความสุขค่ะ มาร่วมบริจาคในแคมเปญ Star of Sharing Hurt Locker to Heart Locker บน iRedcross กันนะคะ เราจะเป็นอะไรก็ได้ถ้าเราอยู่ด้วยกัน We can be everything together.
We could be everything together.
VOF Voice of Finance Department.
You can be everything you need, I can be anything you want. Ain't no way to turning back, and now we gonna feel the sack. Set me free, eyes on me, live your life wide and free.
We could be everything together.